แฟนกรี๊ดแตกค่ะหนุ่มเวียร์หยอดเบลล่าถึงทุกอย่างจะหมดแต่ใจพี่ก็ไม่หมดนะจ๊ะคู่รักต่างช่องอย่างเวียร์ ศุกลวัฒน์และเบลล่าราณีลงก้าวเข้าวงการปลูกต้นไม้จนถอนตัวไม่ขึ้นแล้วล่ะค่ะเรียกได้ว่าว่างเมื่อไหร่เป็นจะต้องชวนกันออกไปนู่นเป็นนี่แล้วก็โชว์ความหวานออกมาให้ได้เห็นกันอยู่เรื่อยๆล่าสุดในช่อง YouTube ของหนุ่มเวียร์เขาก็ได้เผยคลิปแบบ vlog ที่พาสาวเบลล่าเธอไปเยี่ยมสวนรุ่นพี่ถึงจังหวัดอยุธยาพร้อมให้กับหวานใจคนสวยรับหน้าเป็นตากล้องคู่ใจให้หน่อยค่ะและตั้งชื่อ อี พี นี้ว่าเบลล่าเคชั่นซึ่งอันนี้ก็ลุ้นระทึกตั้งแต่ออกเดินทางเลยละค่ะเพราะว่าขับรถไปได้ไม่ไกลมากก็ดูท่าและน้ำมันเหมือนจะหมดกลางทางจนต้องปิดแอร์เปิดกระจกขับรถไปเรื่อยๆเพื่อหาปั๊มน้ำมันทำเอาหนุ่มเวียร์นั้นถึงกับเหงื่อตกกลืนน้ำลายด้วยความตื่นเต้นกลัวรถจะดับกลางทางค่ะแต่ก่อนที่จะเดินไปดูสวนหนุ่มเวียร์เขาก็ได้พูดถึงอุปสรรคในการถ่ายทำ vlog ในครั้งนี้โดยเขานั้นก็บอกว่ากล้องก็เพิ่งเอามาแบตหมดตอนเช้าน้ำมันก็หมดหมดทุกอย่างจริงวันนี้และเมื่อโดนสาวเบลล่าถามว่าแล้วเงินหมดไหมเจ้าตัวก็บอกว่าน่าจะหมดนะก่อนจะปิดท้ายหวานๆหยอดแรงๆใส่ตากล้องคู่ใจว่าแต่ใจพี่ไม่หมดนะจ๊ะและยิ้มอีกหนึ่งทีแม่งานนี้เห็นสาวเบลล่าเธอเป็นคนถ่ายภาพแล้วก็คงจะสตันไปและยืนเขินอย่างมากแน่นอนแม่เห็นแบบนี้แล้วนะคะก็อดอิจฉาสาวเบลล่าเธอไม่ได้เลยจริงๆค่ะ